ปลูกข้าวกขเจ็ดเก้าอยู่ หรือว่ากำลังจะใส่ต้องระวังอะไรบ้าง หรือว่าจะโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวหาคำตอบให้ป๋าหยุด เอฟ ซี ถามมาเต็มเลยคลิปที่แล้ว เขาใส่กขเจ็ดเก้าหรือกำลังจะใส่ต้องระวังอะไรบ้าง
ว่า กขเจ็ดเก้านะครับเป็นข้าวพื้นนุ่มสายพันธุ์หนึ่งไอคนที่ยังไม่เคยทำหรือเคยทำแล้วเนี่ยไม่ประทับใจก็คือทำนาปังช่วงมีนาเมษาข้าวเนี่ยอายุเอื้อนมาเป็นร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้าวันเลย
จากปกติร้อยสิบวัน
ใช่ซึ่งปุ๊บเนี่ยเลยทำให้ผลผลิตไม่เป็นที่พอใจของเกษตรกรจังหวะนาปีนะครับช่วงนี้ที่เกษตรกรเอาเจ็ดเก้ามาทำเนี่ยต้านทานเรื่องเพลี้ยกระโดดได้ดีแล้วก็โรคใบไหม้ต้องบอกว่าเกษตรกรน่าทำผลผลิตต่อไร่สูง
อืม อืม พี่ป๋าแล้วเราควรระวังเรื่องอะไรบ้างเวลาปลูกกขเจ็ดเก้า
ก่อนที่ให้ป๋าตอบเนี่ยนะช่วยกดไลค์แล้วกดหัวใจให้ป๋าสักนิดนึง
ป๋าป๋าป๋า
ครับ
ฝั่งนี้ครับป๋า
อ้าวกดหัวใจให้ป๋าสักนิดกดเลยนะครับสำหรับข้อควรระวังสำหรับกขเจ็ดเก้าหรือการทำนาช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับพื้นนาทั่วไปเองเนี่ยในระยะข้าวเนี่ยประมาณนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ วันกับทุกสายพันธุ์เลยเนี่ยเราควรจะทิ้งน้ำและปล่อยให้ดินเฉาะแฉะหรือแห้งบ้างเพราะว่าข้าวเนี่ยจะต้านทานเรื่องเชื้อราได้ดีกาบใบแล้วก็ลำต้นเนี่ยแข็งแรงซึ่งเราจะประหยัดเรื่องการใช้ปุ๋ยแล้วก็ใช้ยาควรระวังอีกอย่างหนึ่งสำหรับกขเจ็ดเก้าหรือข้าวทั่วไปปลูกหน้าฝนไปเก็บเกี่ยวช่วงหน้าหนาวข้าวจะมีปัญหาเรื่องเป็นเน่าคอรวงการทำลายเนี่ยใกล้เคียงกับโรคเม็ดด่างเลยช่วงท้ายควรระวังเรื่องนี้ให้ดีนะฮะอย่าลืมหมั่นตรวจแปลงก่อนที่โรคจะลงข้าวพวกเรา
เรียกว่าทุกสายพันธุ์อาจจะเจอกันหมดเลยในช่วงฤดูกาลนี้
ใช่เพราะนั้น
แล้วก็เป็นจุดพลิกผันของน้ำหนักได้เลยใช่ไหมป๋า
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลนะฮะปลอดโรคปลอดแมลงผลิตข้าวไปปีนี้ทุกคนจะได้ดั่งใจหวัง
สำหรับพี่ๆที่ดูอยู่ตอนนี้คงปลูกกขเจ็ดเก้าใช่ไหมล่ะครับหรือว่าถ้าไม่ได้ปลูกคอมเมนต์บอกกันเดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้ว่าพันธุ์ไหนควรจะทำยังไงดีนะป๋านะช่วยหน่อย
โอเค